ครั้งแรกนะของการตกปลาของพี่แจนะครับ แล้วก็ชอบคลิปของเรานะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราหน่อยนะฮะเราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะโอเค
โอ้
สาวเลย
เออ
เจอหอยเชอรี่คาบเข้าให้ครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าใช้หอยเชอรี่ตกค่ะ ปลากินเร็วมาก
อยากลองใช้หอยเชอรี่ตกบ้างครับเขาเรียกว่าปลาอะไรฮะ
ปลาสีหมอก
ปลาสีหมอก
ชื่อเหมือนม้า
กินได้ไหมอ่ะ
กินได้ครับ
หมอกไอหมอก ดิกเลย
ปลาดิ้น อันนี้คืออะไรอะคะ
มาคล้องคอครับผมเอาไว้ถ่ายตอนที่เราตกปลาครับเราจะได้มุมตอนที่เรากำลังเยื่อปลา
ซื้อที่ไหนอ่ะ
ExtreamGoPro ครับผม
กี่บาทคะ
490 บาทครับผม
Record อันนี้คือปลาอะไรคะ
ปลาเดิม
ปลาเดิม
ได้แล้วนะคะหมออินเจ็บแขน
ไปครับไปอยู่ที่เว้ยที่คนอยู่
ปวดแบบ เออโอ้ยได้แล้วได้แล้ว
ตัวใหญ่ปะคะ
ได้ปลาแล้วเหรอ ปลาพอๆกับไซส์เลยอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ยังไม่ใช่ของจริง
เฮ้ยกินพอไหมปลาพี่แจ
มันเล็กมากเลยค่ะ
หมายถึงปลาใช่ไหม
ผิดหวังได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเจนนี่จะตกปลาได้ไหมนะคะ ตอนนี้เรากำลังหาจุดที่ฝูงปลาอยู่นะคะ ไปไหนวะอุ้ยไกลเกินอะไกลมาก
แล้วจะได้บ่ดอก ใจเย็นใจเย็น
อุ้ย
ใส่นี้กำลังอร่อยเลย
ไหนหน้าเห็นหน้าฉันด้วยดิฉันเป็นคนตก ฝีมือเจนนี่ค่ะ พวกเราได้ปลากัน3ตัวแล้วนะคะ แต่ผู้ชายคนนี้นะคะ เป็นไงบ้างคะ รออะไรคะ
รอกินซาชิมิ
ไหวไหมคะ
ไหวค่ะ หนูได้
รอทานอย่างเดียว
ตัดมาให้พี่เลย
ได้แล้ว
พร้อมกินแล้ว
ได้หนึ่งตัว